วิธีการดักกุ้งของผมนะครับ คลิปนี้จัดเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ วิธีการดักแบบนี้นะครับ คลิปนี้มาดูกันนะครับ ว่าได้กี่กิโลนะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะเข้าใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โห ดูครับนี่ เห็นไหมครับ เข้าเยอะไหมครับ อันนี้เดี๋ยวให้คุณยายนะครับ แบ่งๆกันนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ สิ่งไหนที่ว่าช่วยได้ก็ช่วยๆกัน กุ้งอยู่ข้างบนเลยนะครับ โอ้ โอ้โหดูครับ กุ้งล้วนๆครับ เข้าเยอะมากครับ กุ้งล้วนๆนะครับ ดูครับ สุดยอดครับ คลิปนี้จัดเต็มเลยนะครับ ผมบอกให้เลยว่าคลิปนี้ผมตั้งใจมาก ดูครับนี่ สองหลังนะครับ เข้าเยอะมากแล้วก็รอบนี้ผมตั้งใจมาดักให้ทุกๆท่านได้เห็นว่าดักเข้าเยอะจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าได้กี่กิโลนะครับ มาลุ้นกัน โอ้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 เข้าเยอะจริง ๆนะครับ วิธีการดักแบบนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะจริงแล้วก็เข้าดีนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ โห เนี่ยเข้าเต็มเลยนะครับ วิธีการดักกุ้งของผมนะครับ จุ่มตาข่ายลงไปแบบนี้นะครับ รอบนี้ผมใช้เหยื่อรอบที่2นะครับ ดูครับ แต่ก็บีบเหยื่อนะครับ แต่ก็แกว่งครับ ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ครั้งที่2นะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็บีบเหมือนเดิมครับ แล้วก็วางนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดักตอนกลางวันนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาหญ้าปิดไว้นะครับ เอาหญ้าปิดไว้แบบนี้นะครับ จะทำให้เข้าดีนะครับ ดักตอนกลางวันนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ ผมนั่งตกปลาอยู่นะครับ ใช้เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพตกนะครับ และ4ตัวนะครับปลาตะเพียนนะครับนี่ครับ ไซส์ก็โอเคอยู่นะครับผมระหว่างรอดูที่ดักกุ้งนะครับเดี๋ยวปลานี้ผมก็จะให้เขานะครับคลิปนี้จัดเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ วิธีการดักแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่คุณจะไปดักนะครับ วางกิ่งไม้วางต้นหญ้าไว้ก่อน แล้วอีกวันจึงจะค่อยไปดักนะครับ จะทำให้เข้าดีนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้แล้วก็มาดูกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ วิธีการดักแบบนี้เดี๋ยวคอยติดตามผมนะครับ ติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ วิธีนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมบอกให้เลยว่า ดักเข้าจริงนะครับ แล้วก็ดักเข้าชัวร์นะครับ เข้ามากเข้าน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับ เห็นกุ้งวิ่งไหมครับ กุ้งเต็มเลยนะครับ ข้างนอกนะครับ ข้างในไม่รู้ มาลุ้นกันนะครับ คลิปนี้มาดูกันนะครับ ว่าได้กี่กิโลนะครับ เข้าเยอะแค่ไหน ผมว่าอันนี้น่าจะเข้าใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โห ดูครับนี่ เห็นไหมครับ เข้าเยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าวิธีนี้นะครับ เอากิ่งไม้มาวางไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เข้าดีไหมครับ นี่ครับ เข้าเยอะมากนะครับ ดู สุดยอดครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เหยื่อรอบที่2นะครับ อันนี้ เข้าดีมาก ร้อนมากครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวให้คุณยายนะครับ4 ตัวนะครับ เอาเองเลยนะครับเอาล้วงเอาเลย
อุ้ยได้สี่ตัวเลยเหรอ
<laughs>
ขอบใจมาก
แบ่งๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูกุ้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแวะให้ อาหารน้องๆนะครับ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ติดตามครับผม ในแต่ละรอบนะครับหิวมากครับดูครับ ช่วยเหลือกันนะครับ สิ่งไหนที่ว่าช่วยได้ก็ช่วยๆกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งกันดีกว่านะครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นี้ น้ำขุ่นนิดนึงครับ น่าจะเป็นน้องหมาลงไปเล่นครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหน มันเป็นพื้นที่เอียงด้วยนะครับ พื้นที่ชันครับ เลยทำให้ดักยากนิดหนึ่ง ตาข่ายจะอยู่ประมาณ30 องศาครับ โอ้ดูครับ โอ้โห <laughs> ดูครับนี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ เข้าเยอะมากนะครับ ดู สุดยอดครับ หลังนี้ก็เข้าเยอะนะครับ ดูครับ วิธีนี้ได้ผลนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เห็นไหมครับ ทำให้เข้าเยอะจริงนะครับ สุดยอดมากครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เมื่อกี้ให้น้องหมาเขาทานเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะอิ่มกันแล้วครับ ช่วยๆกันครับ เหมือนที่ว่าทุกๆท่านเข้ามารับชมคลิปผมกันนะครับ ช่วยๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังนี้นี่ผมบอกให้เลยว่า เข้าเยอะแน่นอนครับโอ้โหดูกุ้งครับ กุ้งอยู่ข้างเบิร์นเลยนะครับ โอ้ โหดูครับ กุ้งล้วนๆครับ สุดยอดมาก ดูครับ โห นี่ครับ เข้าเยอะไหมครับ ผมบอกแล้วว่าหลังนี้ เข้าเยอะมากครับ กุ้งล้วนๆนะครับ ดูครับ สุดยอดครับ เข้าเยอะทั้งสองหลังสามหลังนะครับ หลังแรกหลังสองหลังสามอันนี้หลังที่สองครับ อันนี้หลังที่สามครับ โอ้แต่ละหลังเข้าสุดยอดมากครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ คลิปนี้จัดเต็มเลยนะครับ ผมบอกให้เลยว่าคลิปนี้ผมตั้งใจมากดูครับนี่ สองหลังนะครับ เข้าเยอะมากแล้วก็รอบนี้ผมตั้งใจมาดักให้ทุกๆท่านได้เห็นว่าดักเข้าเยอะจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าได้กี่กิโลนะครับ เข้าเยอะๆเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ น้ำขุ่นครับ ดูครับ น้ำขุ่น น้ำขุ่นมากเลยนะครับ <laughs> ติดปลาซิวสัก1 กิโลแล้วมั้งครับสงสัย หลังนี้มีแววติดปลาซิวครับ โอ้โหเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ เข้าเยอะนะครับในแต่ละหลังรอบนี้ผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะแน่นอนแล้วก็ได้เยอะแน่นอนนะครับ สุดยอดครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดักไว้ข้างๆตลิ่งครับ หลังนี้ไม่มีกุ้งวิ่งเลยนะครับ ไม่เห็น ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมมาลุ้นกัน โอ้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  ดูครับ หาว่าผมพูดเล่น ดูครับ <laughs> เข้าเยอะมากนะครับดูเห็นไหมครับ สุดยอดครับ เข้าเยอะจริงๆนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ วิธีการดักแบบนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะจริงแล้วก็เข้าดีนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับผมว่าหลังนี้น่าจะเข้าเยอะนะครับ ดูจากพื้นที่นะครับ ถ้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> ผมว่าหลังนี้โอ้โห น้ำร้อนมากครับ <laughs> โอ้กุ้งเด่นออกมาข้างนอกเลยครับโอ้โหดูครับนี่ หาว่าผมพูดเล่น เยอะมากครับหลังนี้ดูครับ สุดยอดครับ เข้าเยอะไหมครับดู เข้าเยอะจริงๆนะครับหลังไหนที่ผมมั่นใจเนี่ยผมบอกให้เลยเห็นไหมครับ สุดยอด กุ้งเข้าเยอะมากครับรอบนี้อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับดูครับแต่ละหลัง โหเนี่ยเข้าเต็มเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ครั้งก่อนเห็นไหมครับที่ว่าดักไว้10หลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารอบนี้ ดักห่างๆกันจะเข้าเยอะแค่ไหน สักครึ่งกิโลได้ไหมครับ <laughs> โอ้กุ้งเต็มเลยครับอยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างไม่รู้แต่ข้างบนเต็มเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับโอ้โหดูครับนี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับสุดยอดมากครับดู เข้าเยอะไหมครับผมบอกให้แล้วว่าเข้าเยอะมากครับวิธีนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเห็นไหมครับนี่ คลิปผมนี่ชอบแบ่งปันความรู้นะครับสิ่งไหนที่ผมรู้ผมก็อยากจะมาบอกให้นะครับลองเอาไปใช้ลองเอาไปทดลองกันดูในแต่ละพื้นที่ดักกินดักขายได้หมดครับแล้วแต่นี่ครับ หนึ่งหลังนี่ทำยำสบายครับเข้าเยอะจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับดักไว้ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังนี้ผมว่าน่าจะติดเยอะนะครับ ดูจากพื้นที่นะครับ ดูจากพื้นที่ที่ว่าสำรวจ น่าจะเข้าเยอะ เข้าเยอะที่สุดไหมครับ โอ้โหดูครับนี่ <laughs> เข้าเยอะจริงๆนะครับ ดูครับ ดูครับ สุดยอดมากครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ครับสมุนเต็มเลยครับ <laughs> เดี๋ยวดูอันนี้เสร็จแล้วก็ไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าหลังนี้จะเข้ามากเข้าน้อยแค่ไหน จะได้ตัวไหมนะครับ น้ำร้อนมากครับแต่ว่า โอ้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เข้าใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ ว่าเข้าเยอะเข้าน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะติดตามครับผม ดูครับ เห็นไหมครับนี่ เข้าใช้ได้เลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เข้าเยอะเข้ามากเข้าน้อย ถ้าเข้าเยอะก็แฟนสวยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้โอ้โอ้ ลื่นครับลื่น ปรัว ปรัวโอ้ หลังนี้ก็เข้าใช้ได้เลยนะครับ ดู เห็นไหมครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับอ่ะติดตามนะครับ รอบนี้เข้าเยอะมากนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะจริงๆ คลิปนี้จัดเต็ม สุดยอดมากครับหลังสุดท้ายนะครับ ดูผลงานที่ได้ครับครั้งนี้ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากนะครับ ดู โห ดูครับ เข้าเต็มเลยนะครับ3 กิโลสบายเลยนะครับ รอบนี้ผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะจริง ๆนะครับ วิธีการดักแบบนี้นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ในแต่ละพื้นที่เหมือนที่ผมเคยบอกไว้ครับว่าคลิปผมนี่ผมชอบแบ่งปันความรู้ครับ สิ่งไหนที่ผมรู้ ผมก็อยากจะมาบอกให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการผสมอาหารนะครับ ผสมเหยื่อในการดักนะครับ ผมบอกให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหอมหรือว่าสูตรหมัก ถ้าใครทำได้ก็ลองเอาไปทำกันดูครับแต่ถ้าใครทำไม่ได้นะครับ ลองสั่งไปใช้กันดูนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเอาไปดักนะครับ พร้อมที่ดักกุ้งนะครับ แต่งช่องทางเข้าสวยๆ ที่ไหนมีตัวครับ รับรองได้ชัวร์ 100%ครับ ผมการันตีให้เลย จากผลงานที่ได้นะครับ ได้เยอะจริงนะครับ แล้วก็เข้าเยอะจริงนะครับ ถ้าเรารู้วิธีการดักรู้วิธีการหานะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อดีๆนะครับ ดักกี่ทีก็ได้เยอะครับ เชื่อผม ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวคอยติดตาม EP ต่อไปนะครับ ผมจะมาดักกุ้งให้ดูแล้วก็ผมทำคลิปแบบไหน ลองติดตามกันดูนะครับ คลิปผมให้ความรู้แน่นอนครับ ลองติดตามกันนะครับ เข้าเยอะจริงๆนะครับ